มีสมาชิกบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับ บอกมาว่า icon This PC ของเขาชื่อประหลาดนะครับ ผมสาธิตอยู่บน Windows 11 นะครับ 23 H2 ใช้งานร่วมกับโปรแกรมอ่านจอภาพสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ก็ใช้ตัว NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์นะครับ สมาชิกบอกว่าผม Windows M มาที่ Desktop ก่อน
Desktop List DPC 1 of 444
อ้าวไอคอนของผมก็ยังเป็น
Recycle DPC 1 of 444
This PC อยู่นะครับ สมาชิกของเครื่องของสมาชิกบอกว่าของเขาเป็นอะไร F4KJ 568 อะไรอย่างเงี้ยครับผม มันไม่ใช่ This PC แต่พอกด Enter เข้าไป ปึ้ง
DPC icon บอยวงเล็บเปิดดิคาวงเล็บ
ก็จะเข้าไปที่ไดร์ต่างๆ ได้ตามปกติ ก็แสดงว่าไอคอนปกติ ผมก็เลยบอกไปว่า น่าจะเกิดจากอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งอาจจะเป็นตัวคุณเอง หรืออาจจะเกิดจากลูกหลานหรือใครที่ให้คุณให้ยืมโน้ตบุ๊กหรือ PC ไปใช้ ไปเผลอแก้ชื่อครับ เท่านั้นเอง
Desktop List DPC 1
แล้วสมาชิกบอกว่าอ้าวแล้วทำยังไงล่ะครับผมสาเหตุก็ไม่ต้องหาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครทำนะ ไม่เป็นไรก็ให้ Windows M มาที่ Desktop ก่อนแล้วก็เลื่อนไปหาไอคอนที่มันชื่อแปลกๆตัวนั้นอ่ะ
Recycle DPC 1
ตอนนี้ผมสมมุตินะ ถ้าเกิดเผลอมีเราไปเผลอกดถูก F2
Edit Selected DPC
เนี่ย หรือกด
DPC
อยู่ที่ This PC แล้วไปเผลอกดปุ่ม Application
And Rename F2 1 of 2
เนี่ย แล้วก็มีอยู่ที่ปุ่มเนี่ยอยู่ที่ Rename แล้ว Enter ไป
Desktop Edit Selected DPC
แล้วดันไปเผลอกดปุ่มเพื่อจะไปทำอะไรจะหา icon Facebook
F Selection 3 I E K C J D S
F3 แล้วก็ดันไปเผลอ Enter
F 3 E F D 1 of 4 4 4
เนี่ย icon This PC ก็จะกลายเป็น
Recycle F 3 E F D 1 of 4 4 4
เนี่ย Enter เข้าไป
F 3 E F บวงเล็บเปิด D คาวงเล็บเปิด
ก็เป็น This PC นั่นแหละ คือแล้วสมาชิกบอกว่ามีวิธีการแก้ยังไง วิธีการแก้ง่ายที่สุดเลยคือ F2 Edit ครับนะ
Desktop F 3 E F D
ให้กดเนี่ย Windows M มาที่ Desktop นะครับ แล้วก็
Recycle F 3 E F D 1 of
อยู่ที่ไอคอนที่คุณรู้ว่าเข้าไปกด Enter เข้าไปสำรวจแล้วว่าเป็น This PC ให้กด F2 ครับ
Edit Selected F 3 E
แล้วก็ลบกด Backspace ทีเดียว
Blank
เนี่ยมันจะ blank เลยนะครับ แล้วพิมพ์ This PC ลองเช็คแป้นพิมพ์ก่อนเป็นภาษาอังกฤษ
ไทยวงเล็บ English วงเล็บเปิด
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็พิมพ์ This PC กลับคืนเลยครับ พิมพ์ตามผมนะตัว T ตัวใหญ่ก็ได้ หรือจะตัวเล็กก็ได้ไม่เป็นไร เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับ T Tango ตัวใหญ่
T
H Hotel คราวนี้ตัวเล็กแล้ว
H
I India
I
S Sierra ได้คำว่า this แล้วเว้นวรรคครับ
D space
แล้วก็ P ป๊าป๊าตัวใหญ่
T
แล้วก็ C ตัวใหญ่
C
ใช้ Shift นะเวลานั่นเราก็ Enter ปึ้ง
DPC 1 of 4 4 4
ก็จะได้ icon This PC กลับคืนมาแล้ว แต่ว่าสมาชิกถามว่ามันมีทางอื่นไหม ผมเองก็เลยได้ลองอะไรเล่นอีกนิดนึงนะครับ พบว่าจริงๆมันได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวมันเรียนรู้ไปด้วยกัน เกิดเผลอลบใหม่
Edit selected DPC
F
F select 3
3
S 3 2 4 F 3 F 3 2 3 2 4 1 off 4 4 4
เนี่ย สมมุติว่าไปเผลอทำ icon This PC เป็นแบบเนี้ย
F 3 F 3 2 3 2 4 1 off 4 4 4
เกิดมีเพื่อนๆหลายคนที่บอกว่า ก็ลบไอคอนนี้แล้วไปเอาไอคอนคอมพิวเตอร์หรือ This PC ออกมาจาก Desktop Icon Setting ใหม่ได้ไหม ผมก็อยากลองดูก็เลย ตอนนี้
F 3 F 3 2 3 2 4 1 off 4 4 4
อยู่ที่ไอคอน นี้ แล้วผมใช้ Shift Delete Shift Delete ไม่ได้
1000 Recycle bin 1
อ้าวหายไปแล้วด้วย
1010 RAM 1 Recycle bin
อุ้ย ใช้ Shift ค้างไว้แล้ว Delete ไปเลยเนี่ย
1400 Re
การกด Delete shortcut เดี๋ยวลองกดตัว F
F
ไม่เจอเลย
F F
ตอนนี้ไอคอนหายแล้ว แล้วผมจะอันนี้ผมขอทำแบบเร็วนะครับ ผมจะไปหา Desktop Icon Setting โดยปกติผมเข้ากด Start Menu
Start Window
แล้วผมก็พิมพ์ Theme T Tango H Hotel E M E
H T E M E D and related settings
มันจะเจอ Theme and Related Setting นะครับ T Tango H Hotel E Echo M I E Echo แล้วเจอ Theme and Related Setting Enter
Settings Settings Window Search Box
พอเข้ามาตรงนี้แล้วผมจะแท็บไปหา Related Setting Desktop Icon Setting นะครับ ขออนุญาตแท็บเร็วหน่อยเนาะ
Personalis Personalis
เนี่ย แท็บมา เรื่อยๆ แท็บมา
Background Color Custom Sound Window Mouse Cursor Win Use Custom Current Theme Grouping Select Theme to get more them from
เรื่อยๆ แท็บมาใกล้แล้วแท็บมาอีก
Related Settings Grouping Desktop Icon Settings Grouping Open But
เนี่ยครับ ต้องแท็บมาจนเจอตัวนี้นะ
Current Related Settings Grouping Desktop Icon Settings Grouping
Desktop Icon Setting เนี่ยครับ ให้กด Enter ได้เลย ตึง
Desktop icon settings dialog Desktop icon property page Desktop icon grouping Computer checkbox not check Alt plus M
นะครับ คอมพิวเตอร์เขาคอมพิวเตอร์ก็คือไอคอน This PC ครับเขาจะไม่ได้เช็คอยู่เพราะเราลบทิ้งแล้ว เราก็ Space Bar ให้เช็ค
Space check
เนี่ยไอคอนคอมพิวเตอร์จะเช็คแล้ว แล้วเราก็กด Enter เพื่อยืนยัน
Settings Settings
แล้วก็กด Alternate F4 เพื่อปิด Setting
Desktop list Recycle bin 2 of 4 4 4
ตอนนี้ไอคอน This PC กลับมายัง Windows M มาแล้วกดตัว T
T T Viewer E T Thunderbird T T C B T T Viewer E T Thunderbird E
อ้าว ไอคอน This PC ไม่กลับครับ แต่ไอคอน
F 3 F 3 2 3 2 4 1 of 4 4 4
F3 เนี่ยครับ คือถึงแม้เราจะลบไอคอนทิ้งก่อนที่ คือถ้าเราไม่ได้เราไปเปลี่ยนชื่อผิดอ่ะแล้วลบไอคอนทิ้งนะครับ แล้วไปเอา Desktop Icon Setting เอาไอคอนคอมพิวเตอร์กลับมาเนี่ยเขาก็จะเอาชื่อไอคอนที่เราไปแก้ไขผิดๆกลับมาเนี่ยคืนมาด้วย ดังนั้นทางที่ดีครับ วิธีการถ้าเรารู้ว่าไอคอนเนี้ยเราสร้างผิด
Recycle F 3 F 3 2 3 2 4
ใช้การ edit หรือ rename โดยการกด F2 ครับผม
Edit Selected F 3 F 3 2 3
พอกด F2 เขาจะบอก edit นะครับ ให้คุณพิมพ์ทับไปเลยก็ได้นะครับ this PC T Tango Shift T
T Selection Remove
H Hotel
H
I India
I
S Sierra เว้นวรรค
D space
P ปะป๊า Shift P P ปะ Shift แล้วก็ P ปะป๊า
P
แล้วก็ Shift C Charlie
C
Enter
D P C 1 box D P C item focus selected 1 box 4 4 4
เราก็จะได้ icon This PC กลับมาตามปกตินะครับ มันเป็นเพียงแค่ชื่อละกัน แต่ถ้าบางคนคุ้นเคยกับคำว่า This PC ก็ ถ้าคือ icon นี้ดัน edit หรือไป rename ได้อะครับ ดังนั้นไม่มีอะไรที่ตายตัวสำหรับ icon นี้ต้อง ถ้าคุณแก้ไขชื่อที่ตรง icon นี้ก็กลับมาแก้ไขชื่อให้กลายเป็น This PC เหมือนเดิม จะใช้อีกเทคนิคหนึ่งในการลบแล้วก็ไปเอาจาก Desktop Icon Setting กลับมา มันก็ยังคงจดจำชื่อเดิมอยู่นั่นล่ะครับ ก็เป็นคำถามที่นำมาฝากกัน เผื่อที่จะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์ไม่มาก ก็น้อยนิดเดียวเนาะ ลาไปก่อนแล้วครับ กับบริการหมอคอม 1414 Plus บางทีการแก้ไขเราหาสาเหตุไม่เจอ แล้วก็ ไปกลับให้เป็นเหมือนเดิมได้ก็ดีใจแล้วเนาะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับกับผมซีโชคบริการหมอคอม 1414 Plus ครับ สวัสดีครับผม